เอา กินข้าวสิ
พ่อ ฉันมองปลาตัวเนี้ย ตั้งแต่มันเต็มตัวจนตอนเนี้ยมันเหลือแต่หัวมันคงจืดแล้วแหละ ฉัน ขอเติมน้ำปลาหน่อยนะ
หยุดเลยนะ เค็มจะตายอยู่แล้วแกจะตายทำไมน้ำปลา มันเปลืองตังค์
คือแต่ว่าฉันอยากขอ
กินข้าว
จ้ะ
เอาเร็วสิกินแต่แล้วจะได้ไปเปิดร้าน
จ้ะ
ผมมาแล้วครับพ่อ ผมมาช่วยพ่อเปิดร้านครับ
กินข้าวไหม
ไม่ดีกว่าครับ
อ่ะ กุญแจ แต่แกอย่าคิดแม้แต่จะไปเฉียดใกล้กระป๋องเงินฉันเลยนะ ในนั้นมันมีอาถรรพ์ รู้ไหม
ครับ
เอากินต่อสิ
แต่มันจืดแล้วเนี่ย
กินอะไรไม่ต้องบ่น
พ่อสั่งอาจารย์หนูไงวะโคตรเหนียวเลยเค็มก็เค็ม
เฮ้ยพี่อาร์ตเดี๋ยวผมดูต้นทางให้
เออ
เฮ้ยพี่หยิบเร็วๆดิเดี๋ยวพ่อก็ไม่เห็นหรอก
เออ
เร็ว
อย่าโทษผมนะพ่อ
อาร์ต ทำอะไรอ่ะ
ไอ้อาร์ต นี่แกกล้าขโมยเงินฉันเนี่ยเหรอ แกรู้ไหมว่าเงินทองมันหายากมากแค่ไหน
ก็ ใครให้พ่องกอ่ะ พ่อก็รู้ว่า บ้านเราอ่ะมันไม่ได้จน คนเขารู้ทั่วแล้วว่าพ่ออ่ะ ขี้งก ผมอายุ40แล้วนะพ่อ ผมยังไม่มีเมียเลย ถ้าไอ้เฟิร์นมันไม่ได้รักไอ้เฮดอ่ะ ไอ้เฮดมันคงไม่ได้แต่งงานหรอก และ ไอ้สมบัติที่พ่อเก็บเอาไว้อ่ะ ตายไปพ่อก็ไปไม่ได้
แก
พ่อ พ่อเป็นอะไรอะ
พ่อ พ่อ
พ่อเป็นอะไร
พ่อ
พ่อ พ่อ
พ่อครับพ่อ
พ่อ พ่อเป็นอะไรอะพ่อเป็นอะไร
พ่อ
พ่อ พ่อ
พ่อ
พ่อ พ่อ
พ่อ
พี่พ่อเป็นอะไรไม่รู้
พ่อ พ่อ พ่อ
พ่อ พ่อ พ่อเป็นอะไรอะ
พ่อ
พ่อ
พ่อ พ่อ
เข้มจะตายอยู่แล้วแกจะใส่ทำไมน้ำตา มันเปลืองตังค์
พ่อฟื้นสิ พ่อ พ่อคะ พ่อ
ผมไม่เกี่ยวเลยนะ เรื่องทั้งหมดเนี้ยมันเป็นเพราะพี่เลยพี่อาร์ต
เอ้า อะไรวะ แกมาโทษฉันได้ไง ใครจะไปคิดว่าพ่อใจเสาะฉันหยิบเงินแค่เนี้ยจะช็อกเป็นปลาไหลเผือกนอนขาดน้ำอยู่เนี่ย
พี่เฮด พ่อพี่ สภาพไม่น่ารอดละ ก็ไม่เห็นพูดอะไรเลยอะไม่แบ่งสมบัติด้วยแล้วอย่างเงี้ยพวกเราจะได้เหรอ
เธอคิดว่าเธอกังวลอยู่คนเดียวหรือไง ตอนนี้ไม่มีใครรู้เลยว่าพ่อเอาเงินไปซ่อนไว้ไหน เธอก็ใจเย็นๆก่อนดิ
ทุกคนทุกคนพ่อฟื้นแล้วพ่อ พ่อฟื้นแล้ว
พ่อ พ่อเป็นไงบ้างคะ
แม่ แม่อย่าเพิ่งถามอะไรพ่อตอนนี้เลยนะ ให้พ่อเขารีบบอกมาก่อน ว่าเขาซ่อนเงินซ่อนทองซ่อนทรัพย์สมบัติไว้ที่ไหน ตู้ป่าพ่อ
ตู้ปลาเหรอจ๊ะพี่ไปเร็วไปพี่เร็ว
พัดลม
พัดลม
อากาศหนาวขนาดนี้พวกแกจะเปิดพัดลมให้มันเปลืองไฟทำไม ฉันจะตายอยู่แล้วยังไม่รู้จักประหยัดกันอีก ไหนๆฉันก็จะไปละ พวกแกสามพี่น้อง ลองบอกมาสิ ว่าจะจัดงานศพฉันยังไง ฮะ
ในฐานะที่ผมเป็นพี่ชายคนโตนะพ่อ ถ้าพ่อเสียจริงๆเนี่ย ผมจะเอาหมอที่เก่งที่สุดมารักษาพ่อ หมอสุนินเป็นไงพ่อเย่า แต่ถ้าพ่อไม่หายจริงพ่อต้องเสียจริงๆเนี่ย ผมจะนิมนต์ไต้ซือจากวัดเส้าหลินไต้ซือซันเต๋อมาแล้วก็เอาไต้ซือมาอีกสัก29รูปเอามาสวดให้พ่อ แล้วก็หลังจากเผาพ่อไปแล้วเนี่ยผมจะเอาเถ้ากระดูกพ่อไปใส่ไว้ในโกศเป็นโกศทองที่ผมสั่งทำอย่างดีเลย และเพื่อเป็นการไม่ให้พ่อเหงาโดดเดี่ยวเดียวดายอยู่บนนั้นนะ ผมจ้างโคโยตี้มาเต้นรูปไล้ลงศพพ่อรวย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 
แก
พอเลยพี่ พ่อครับ พ่อใจเย็นๆก่อนนะครับ พ่อฟังข้อเสนอของผมก่อน ถ้าพ่อตายเนี่ย ผมจะสร้างโลงศพไม้สักให้พ่อ ให้พระมาสวดสัก3 วันพอ แล้วผมจะไม่เอาพ่อไปลอยอังคาร ผมจะเอาเงินไปบริจาคให้วัดสัก100,000ให้เขาสร้างสถูปให้พ่อ ให้ชาวบ้านมากราบไหว้ พ่อจะกลายเป็นเทพไปเลยไง ดีไหมพ่อ
โคโยตี้100,000พวกแกเนี่ยมันลูกล้างลูกผลาญ
ไม่ดียังไง เป็นเทพเลยนะ
เนย ในฐานะที่แกเป็นลูกสาวคนเดียวของพ่อ และแก รู้นิสัยของพ่อดีที่สุด แกลองพูดมาสิ
ถ้าพ่อตายนะ หนูอ่ะจะไม่เอาเงินพ่อแม้แต่บาทเดียวเลย หนูอ่ะจะไม่จัดงานศพให้พ่อ จะไม่ซื้อโลงศพให้พ่อด้วย แต่หนูเนี่ยจะเอาพ่อไปหมักเกลือ ส่งโรงงานแปรรูปเอานะ เอาพ่อไปทำแฮม เอาพ่อไปทำไส้กรอก เอาพ่อไปทำแหนม แล้วก็เอาพ่อไปทำนิ้วแดดเดียวด้วย
เนื้อแดดเดียว ตั้งใจเรียน
พูดก็ไม่ถูก
เรียนโรงเรียนไหนเนี่ย
แล้วหนูก็จะเอาเงินไปให้แม่
<laughs> ดี ดีมาก แต่แกอย่าลืมนะ ห้ามเอาไปส่งให้บริษัทดูฟิน เพราะมันเครดิตไม่ดี ต้องเอาไปส่งให้ บริษัทกันเอง เพราะเขาจ่ายเงินสด จำไว้นะ อ๋อ เจ้าอาร์ต แกเป็นพี่ใหญ่ แกต้องดูแลน้องๆ แก ต้องดูแลทุกคน ห้ามแย่งกัน ที่สำคัญ อย่าลืมดูแลแม่ของพวกแกให้ดีด้วย ได้ยินไหม ดี ดี ดี
โอ้ยเงียบพอ ในฐานะที่ผมเป็นพี่ชายคนโตนะ ถ้าจะให้ผมเอาแม่ไปเลี้ยงดูคนเดียวเนี่ยมันก็คงจะไม่ไหว เอางี้พวกเรา3คนพี่น้องอะ แบ่งเวรกันเอาแม่ไปเลี้ยงดูคนละ10 วันตกลงตามนี้
พี่เฮดกลับ สิงหรอ
พี่เฮดกลับเว้ย กินข้าวครับแม่
อาร์ต มันเผาอีกแล้วเหรอลูก แม่กินมันเผาอย่างนี้มาทุกมื้อ ทุกวันเลยนะลูก
แม่ มีแล้วกินกินเข้าไปเถอะ แล้วแม่ดูสภาพบ้านผมดิ ผมจะหาของดีๆอะไรมาให้แม่กินนอกจากมันเผาเนี่ย แม่ก็รู้ว่าผมได้ส่วนแบ่งจากพ่อมาเท่าไหร่ ผมก็อยากมีครอบครัวนะแม่อยากแต่งงานนะแม่ ผมก็ต้องเก็บเงินดิ
อาร์ต ในกระเป๋านั้นอะไรอะลูก ดูน่ากินจัง แม่ขอกินได้ไหม
อยากกินเหรอแม่ เอาไหม
ไม่พอใจ
ได้แม่ได้งั้นแม่รอแป๊บหนึ่ง อ่ะ ของดีแม่ ไม่อยากกินมันเผากินสิ่งนี้แม่มีประโยชน์มีโปรตีน อ่ะสงสารแบ่งให้ เยอะๆนะแม่จะแข็งแรงไปทำงานละ
นี่มันอะไรเนี่ย ทำไมมันแข็งอย่างเงี้ย
นั่งก่อนครับแม่
จ้ะ เฮด ที่นี่มันไม่ใช่บ้านของลูกนี่
โหแม่ไอ้บ้านหลังนั้นนะผมปล่อยเช่าไปแล้วรายได้มันไม่พอตอนนี้เราสองคนก็อยู่ที่นี่แหละ
เฮด แม่หิวข้าวอ่ะ เฮดมีอะไรให้แม่กินบ้างไหม แม่อยู่บ้านพี่อาร์ต แม่ก็ได้กินแต่
มาแล้วจ้า มันเผาร้อนๆแต่ถ้าแม่ไม่อยากกินมันเผาเนี่ยก็มีข้าวโพดเผานะจ๊ะ
คือ แม่อยู่บ้านพี่อาร์ต แม่ก็ได้กินแต่ของพวกเนี้ย แม่อยากกินข้าวสวยร้อนๆแล้วก็ กับข้าวอร่อยๆอ่ะ ได้ไหม
ได้จ้ะ พี่อาร์ตเนี่ยมันอักกตัญญูจริงนะจ๊ะแม่ งั้นเดี๋ยวฉันจะไปเตรียมข้าวสวยแล้วก็ผักกับปลามาให้แม่กินนะจ๊ะ
ขอให้จริงอย่างที่เธอว่าเถอะ
จ้ะ
อาร์ตอะ เลี้ยงเสียเข้าสุขจริงๆ ถ้าแม่รู้ว่าพี่เขาจะเป็นคนแบบนี้ แม่เอาขี้เถ้ายัดปากตั้งแต่เกิดแล้ว
พี่อาร์ตนี่ใช้ไม่ได้เลยเนาะแม่เนาะ
มาแล้วจ้ะแม่ ข้าวสวยร้อนๆกับผักกับปลาสดๆจ้ะ ฉันทำเองกับมือเลยนะจ๊ะแม่ กินให้อร่อยนะจ๊ะ
นี่หมายความว่ายังไง นี่มันอะไร นี่มันอะไร แกสองคนก็ไม่ต่างอะไรจากพี่อาร์ตหรอก ฉันไม่น่าแบ่งสมบัติให้พวกแกเลย
นี่แม่แม่จะมาว่าผมแบบนี้ได้ไง ผมก็เลียนแบบพ่อนั่นแหละ ตอนแม่อยู่กับพ่อพ่อก็ให้แม่กินแบบนี้นี่ ตอนเนี้ยเราสองคนก็กินกันแบบนี้เหมือนกัน ถ้าแม่คิดว่าแม่อยู่กับผมไม่ได้นะแม่ก็ไปอยู่กับเนยดิ
แม่อย่าเรื่องมากได้ไหมกินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ไม่ต้องกิน ไปพี่เฮดเข้าบ้าน
เออแล้วแต่จะคิดชีวิตคนละแบบ
แต่แกเอ้ย ฉันทำเวรทำกรรมอะไรไว้ ทำไมชีวิตบั้นปลายของฉันต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ด้วย
แม่ แม่จ๊ะ แม่กลับไปอยู่กับหนูเถอะนะแม่นะ
แต่แม่เพิ่งมาอยู่บ้านพี่เขาได้ไม่ถึงวันเลยนะ
ช่างมันเถอะแม่แม่กลับบ้านกับหนูนะแม่นะนะ แม่ แม่แม่อยู่ไหนมานี่เร็ว
อะไรลูก
มานั่งนี่ก่อน
โอ้ทำไมไม่ เฮ้ยนี่ทำอะไรอะ
เธอนะแม่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เข้าไป แม่
ลูกทำอะไรของลูกเนี่ย
เชื่อหนู ใส่ยัดเข้าไปให้หมด แม่กระเป๋ามา
เอามาทำไมเนี่ย
เฮ้ยแม่ฟังหนูนะ แม่ต้องเชื่อหนูนะตอนเนี้ยพวกพี่ๆไม่มีใครสนใจแม่เลยถ้าแม่ทำตามแผนหนูพวกพี่ๆก็จะมาแย่งแม่ไปไงต่อไปเนี้ยชีวิตแม่ก็จะสุขสบายแม่ก็จะได้กินข้าวอร่อยอร่อยทุกมื้อ หนูอะบอกพี่ๆไปแล้วว่าแม่ขายบ้านแล้วแม่ก็จะไปอยู่กับหนูไม่ไปอยู่กับพวกนั้น
แม่ครับผมมารับแม่แล้วครับเฮ้ย
แม่ครับผมมาแล้วครับผมมาก่อนแม่ไปกับผมครับ
เฮ้ยผมมาก่อน
แม่แม่อยากไป
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เฮ็ด ของแม่นะเว้ย
นะครับเดี๋ยวผมใส่คืนให้ครับ
โอ้ย
ไม่ต้อง ฉันใส่เอง อ๋อ นี่จ้ะ รับไว้นะ เนี่ยเป็นเงินที่หนูช่วยดูแลแม่อย่างดีแล้วแม่ก็จะตัดสินใจเอง ว่าแม่จะไปอยู่กับลูกคนไหน
แม่ครับวันนี้ผมขับรถมาด้วยนะครับเบาะนุ่มนั่งสบายอบโอโซนแล้วด้วยหอมฉุยเลยครับแม่แม่มาอยู่กับผมก่อนนะ
คือว่าแม่ครับวันนี้ผม
แม่ตัดสินใจแล้ว เอาอย่างนี้ แม่จะไปอยู่บ้านเฮดก่อน แล้วหลังจากนั้นแม่ถึงจะไปอยู่บ้านอาร์ตก็แล้วกัน
โอ้แม่แต่ว่า
ตกลงตามนี้
แม่ครับมาไปกันเถอะครับ
แม่ แม่แม่ไปแล้วหนูจะอยู่กับใครล่ะหนูคิดถึงแม่นะแม่
เฮ้ย นี่ก็ร้องอยู่ได้ แม่อยู่หนูแม่
เฮด ไหนบอกว่าบ้านหลังนี้มีคนเช่าไปแล้วไง
โอ้โหแม่ผมไล่มันออกไปแล้วเพราะยังไงแม่ก็สำคัญที่สุดสำหรับผมอยู่แล้วไปกินข้าวกันครับ
โห
เชิญครับ เฟอร์แม่มาแล้ว
มาแล้วจ้ะแม่ มาแล้วจ้ะแม่ นี่จ้ะปลาทอด แล้วก็หมูสามชั้น
ของโปรดของแม่ครับ
มาแล้วจ้ะแม่
นานแค่ไหนแล้ว ที่แม่ไม่เคยเห็นอาหารดีๆแบบเนี้ย ตอนที่แม่เดินไปขอเงินลูก ลูกก็บอกว่าไม่มี วันๆ แม่ได้กินแต่มันเผา ข้าวโพดปิ้ง แล้วก็ถั่วเขียวแข็งๆ
โถแม่ ก็ตอนนั้นน่ะ ผมไม่มีเงินจริงๆ แต่ว่าตอนเนี้ย แม่ป่วย ต่อให้ผมต้องไปกู้หนี้ยืมสิน ผมก็ยอม ผมไม่ปล่อยให้แม่เป็นไรหรอกนะครับ
ใช่ครับพี่ พูดอีกก็ถูกอีกครับ
ใช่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 พี่อาร์ต
ใช่จ้ะ
แล้ว พวกแกจะยืนรออะไรอะ ทำไมไม่นั่งทานข้าวด้วยกันล่ะ
ครับแม่
ไม่ได้กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันแบบนี้ มานานแค่ไหนแล้ว ถึงฉันจะตาย ฉันก็คงตายตาหลับแล้ว โอ้ย อาร์ต เฮดก็ได้ลูก นวดต้นคอให้แม่หน่อยสิ ปวดจังเลยอ่ะ
เฮดไอ้น้องดัดฟันมันตุ้ยนะ
ใช่พี่กำลังจะพูดเลย
แม่เมื่อยใช่ไหมครับแม่ ขยำ
ต้นคอ
ต้นคอ โอ้แม่เมื่อยมาก
นี่พี่ นี่มันกี่โมงกี่ยามละทำไมไม่กลับบ้าน
ไม่อะ แม่ไม่สบาย พี่อยู่กับแม่ คืนนี้พี่ขอนอนกับแม่นะ
พี่ยังไม่ง่วง พี่อยากนอนกับแม่ แม่ครับ คืนนี้ผมขอนอนด้วยนะครับ
เดี๋ยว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  พวกแกโตเป็นวัวเป็นควายแล้วจะมานอนกับแม่ได้ยังไง ไม่เอาอะแกไม่อายแต่แม่อาย แม่ไม่ชินอะแม่อยากนอนคนเดียว
พี่ไม่ง่วง แต่ฉันง่วง แม่จ๊ะ ฉันว่าแม่ไปพักผ่อนดีกว่าจ้ะ แม่เหนื่อยมามากแล้ว
ไปครับแม่
ไปด้วยครับ
ตบตัวกินนม
แล้วพี่จะไปด้วยทำไม ฉันกับพี่เฮดจะพาแม่ไปนอน
ไม่หิวนม
<laughs>
แม่เปล่าแม่เปล่าแม่แม่ฉันเปล่าแม่แม่ผม
พวกพี่ทำอะไรกันอะ
พอดีว่าพี่มาดูแม่ว่าห่มผ้าหรือยังพัดลมมันลมแรงแล้วก็หนาวมากเลย
พี่ละเมอ อ๋อ ง่วงเลย
ไม่ต้องเลยนะ ฉันรู้นะว่าพวกพี่อะคิดจะทำอะไร แค่อ้าปากอะก็เห็นลิ้นไก่หมดละ
เกลียดมาพูดดีเลยพวกแกสองคนก็เหมือนกันนั่นแหละคิดจะฮุบสมบัติไว้คนเดียวใช่ปะล่ะรู้นะเว้ยรู้นะเว้ย
พอได้แล้ว ต่างคนต่างก็มีจุดประสงค์เหมือนกันนั่นแหละ กลับไปนอนกันได้แล้วแม่จะได้พักผ่อน ใช่ไหมครับแม่ แม่ แม่ ชีพจรแม่ไม่เต้นแล้วอะ เฮ้ย แม่ตัวเย็นเจี๊ยบเลย เฮ้ย
เฮ้ยพวกพี่หยุดเดี๋ยวนี้นะ
ผมเห็น
หยุดนะฉันบอกให้หยุดไง
เอ้ยผมเห็นก่อน เอามาดิเอ้ยผมเห็นก่อน
เฮ้ยพวกพี่หยุดนะ
ผมเห็นก่อนนะ
หยุดนะจะบอกให้หยุดไง
ไม่
ในเมื่อมติเป็นเอกฉันท์ พวกเราสามคนพี่น้อง จะแบ่งสมบัติกันอย่างเท่าเทียม
เฮ้ย ทำไมมีแต่ของปลอมวะ ทำไมแม่ทำงี้เนี่ย
เฮ้ย พี่ แม่เขียนอะไรไว้ไม่รู้อะ
มีชื่อฉันป่ะแม่ใส่ชื่อฉันป่ะ
พินัยกรรมเปล่า
สมบัติที่มีค่าที่สุดของแม่ คือลูกทั้งสามคน ถึงลูกๆจะไม่มีเวลาให้แม่ แม่ก็ไม่เคยโกรธลูกเลยสักครั้ง ลูกทั้งสามคนต้องรักกัน อย่าทอดทิ้งกัน แม่ขอแค่นี้ได้ไหม ส่วนบ้านของแม่ แม่เก็บไว้ให้ลูกๆนะ แม่รักลูกทั้งสามคนนะ
แม่ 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 แม่
ผมดิ้นไปแล้ว แม่ผมดิ้นไปแล้ว